พี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พรรคทางเลือกใหม่
สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปด ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ฝ่ายกฎหมายครับวันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่พรรคทางเลือกใหม่เลขที่ หนึ่งสองสองทับหนึ่งห้าหนึ่ง ถนนมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ทางรายการเราได้ติดตามการร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจบันเทิงครบวงจร หรือที่เราเรียกโดยทั่วไปว่ากฎหมาย Entertainment Complex บวกคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปไล่เรียงกันดูนะครับว่ากฎหมายดังกล่าวนี้เริ่มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนั้นมีการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ออกมาแถลงข่าว ว่าจะนำกฎหมาย นะครับ Entertainment Complex เข้าสู่การพิจารณาในการประชุมสภา
เอ่อเรื่องที่สี่ค่ะครม.เห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเห็นชอบร่างพรบเพื่อเสนอให้สภาพิจารณาต่อไปนะคะโดยก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่า Entertainment Complex นะคะไม่เท่ากับคาสิโนนะคะ Entertainment Complex มีคาสิโนแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ต่อมาวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด สสอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสพรรคเพื่อไทย ก็ได้เสนอญัตติขอเลื่อนกฎหมาย Entertainment Complex มาพิจารณาก่อน วันนั้นเป็นการประชุมสภาที่วุ่นวายที่สุด นะครับ มีการประท้วงกันไปมา มีทั้งพรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นประท้วง มีทั้งพรรคเพื่อไทย มีทั้งพรรคประชาชนวุ่นวายไปหมดครับ ประธานสภาเองอาจารย์วันนอร์ต้องลุกขึ้นยืนนะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับอยู่ในความสงบแล้วเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
ผมไม่อนุญาต ผมไม่อนุญาตครับ
ข้อบังคับครับ เป็นไปตามข้อบังคับ
คุณจะไป เจ้าหน้าที่เข้ามา เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ผมรู้ความประสงค์ของคุณเป็นยังไง
ประชาชนเจ็บตายพูดไม่ได้
คุณจะทำยังไงก็ทำไป ครับ เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ
วันนี้ปิดท้ายนะครับด้วยท่านราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ นะครับ ย้ำเจตนารมณ์ชัดเจนว่าพรรคทางเลือกใหม่ไม่เอาคาสิโน สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับปกเกล้ารุ่นที่แปดที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ฝ่ายกฎหมายครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่ทำการพรรคทางเลือกใหม่ บางกรวยนนทบุรีครับมาพบกับท่านรายเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่สวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนะครับในกระบวนการร่างกฎหมาย Entertainment Complex บวกคาสิโนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นนี้ทางท่านพรรคทางเลือกใหม่มีแนวคิดอย่างไรครับ
คือตอนนี้คาสิโนปุ๊บเนี่ยเรา ทางพรรคเนี่ยมีมติว่าเราค้าน เรื่องของคาสิโนในในทุกมิตินั้นใน Entertainment ของ Entertainment Complex เนี่ยแล้วบอกว่ามีคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมมองว่ามันเป็นเป็นตัวตัวลวงเรื่องของคาสิโน ว่าอ้าง Entertainment Complex เข้ามาแล้วจริงๆแล้วข้างในมันก็คือคาสิโนทั้งหมด
นามพรรคทางเลือกใหม่ในนามพรรคการเมืองในนามท่านรายเชนตระกูลเวียงไม่เห็นด้วยกับ
ไม่เห็นด้วย
คาสิโน
เพราะคาสิโนจะเป็นที่ฟอกเงินของนักการเมืองชั่ว
ครับเราจะติดตามเรื่องบ่อนคาสิโนอย่างต่อเนื่องผู้ดำเนินรายการผมนาย Wichit Dittaprasop และท่านรายเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ
กล้าคิดกล้านำทำจริง เพื่อเป็นที่พึ่งพิงของพี่น้อง เราเชิญตระกูลเวียงขอรับรองผู้ก่อตั้งพรรคทางเลือกใหม่
ส่งเสริมการศึกษา พัฒ